สวัสดีครับพบกับผมพี่บังคนเดิมอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับมาจัด เคฟล่าฝากระโปรงสวยๆนะครับ งานเนียนๆจากทางร้านเราครับนี่ครับ ลาย หกดี นะครับ นี่เลยครับ สวยๆงามๆเลยนะครับนี่นะครับ ลูกค้าอยากได้มากครับ เห็นลายนี้โดนใจเขาบอกโดนใจอยากได้ก็เลย ทางร้านเราก็เลยจัดให้เลยครับ ราคาไม่แรงครับ ลูกค้าแบบที่ว่าอยากจะติดฝากระโปรงสามารถ inbox เข้ามาหาได้นะครับ ช่องทางนะครับ Facebook นิรันดร์คาร์โปรเจคนะครับอ่า อ่าสำหรับทางร้านเรานะครับ wrap ออกไปแล้วนะครับ ลูกค้านะครับสามารถล้างรถได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องรอแบบให้แห้งจนถึงแบบให้มันเซ็ตตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังติดอยู่นะครับข้างหลังว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ตามผมมาดูเลยครับ นี่นะครับช่างเทพของเรานะครับกำลังตอนนี้นะครับกำลัง wrap สติ๊กเกอร์อยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหดูนะครับ ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับเนี่ยลูกค้าบางคนโอ้ยขอราคาถูกถูกดูนะครับวิธีการทำนะครับ ยากนะครับกับการการนี้นะครับกำลัง wrap อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังเหลือเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับดูนะครับลายสวยๆนะครับ หกดี นะครับกับชุดชุดนี้นะครับ
เงาตาแตกเลยนะ
อ่าเงาตาแตกแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนี่ครับสามารถล้างรถได้ปกตินะครับ เดี๋ยวรอให้ช่างเราติดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนึงครับว่าจะสวยงามสักขนาดไหนนะครับกับคันนี้นะครับ